สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความ และก็ได้โพสต์คลิป ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า
ก็สิบอกให้เด้อลูกคอยเนี่ยทะเลาะกันปีละครั้ง ลูกเจ้าทะเลาะกันปีละเทือ อ่ะพี่เน่งทำอะไรแล้วแล้วล่อ ใส่แว่นดำไม่เสมอเนี่ย ธรรมดากับป้า อ่ามันก็จริงมันก็จริงนะ ป้าไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะลูกป้าก็ไม่ใช่ผู้ดีผู้ดีพี่น้องเอ้ยลูกป้าก็เป็นลูกชาวบ้านธรรมดาล่ะ จะไปคิดอย่างไรนะ จิบจิบ คนที่เขาเขาคิดเออเขาก็แน่กันแน่มันก็แหละนะแต่ความเป็นจริงอ่ะเราก็รู้อยู่แล้วแหละ เนี่ยตอนนี้ก็นั่งหัวเราะกันอยู่เนี่ย แต่ป้าไม่พูดหรอกใช่ไหมนั่งหัวเราะกันอยู่ ปีละสามร้อยครั้งครับลูกผมมาสั่นว่ามาสร้างว่าเนี่ย <laughs> นี่ว่าเด็กหน่อยหายกันนุสว่าแล้วผู้เฒ่าหายกันกันยังมีเลย แมนบอ ทุกอย่างยังเป็นเรื่องธรรมชาติมันเป็นเรื่องปกติ ถ้ามันจะไม่ปกติก็เพราะคนที่ไม่ปกตินะเอาไปทำมาไปเล่นไงแมนบอ คนที่เอาไปเล่นเนี่ยแสดงว่าจิตใจไม่ค่อยปกติ จิตใจไม่ค่อยอยู่สุข มันมีความสุขเออ พี่น้องอย่าไปคิดทั้งหลาย
จริงของแต๋นลูกๆทะเลาะกันบ้างปกติพ่อแม่ยังจอดรถโบกกันกลางทางเลยดราม่าเยอะอยากย้ายไปดาวอังคารอย่าเอาตาชาญไปด้วยนะเดี๋ยวแกลืมปิดไลฟ์ จะอายชาวดาวอังคารแบบอายชาวโลกอีกชาญรู้โลกรู้ มะนาวต่างดุดรู้ฮ่าฮ่าฮ่า หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า หัวเราะกลบเกลื่อนความสตอ ตอนโดนไอ้หนี่เวียงใส่ นางเจ๋นได้แต่มองตาปิบๆเออทำเป็นเรื่องธรรมชาติปกติลับหลังอย่าให้รู้นะว่าแอบไปทุบหลังตาชาญแอบเอ็ดตาชาญจะแช่งให้ชีวิตตกต่ำหัวทิ้งเลยคอยดูนะ ปากดีโดนปัวเตะจนสมองเสื่อมหลงผัวเข้าไส้ เมื่อคืนตูเห็นแกน้ำตาคออยู่ตลอดทางฮ่าฮ่าฮ่านั่นก็เรื่องปกติของแกสินะ ทนทีนดีนะพ่วยชอบ หมดคำสิเว้าน้ำแหละถ้าเห็นการทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติก็คงมีปัญหาทางจิตแหละนางเป็นเห็นหน้าเหลือแค่สองนิ้วตอนหลัวกระแทกของใส่ในรถก็ขอสมน้ำหน้าแล้วกัน ดีนะเมื่อคืนมันไม่โดนผัวเอากระเป๋าทิ่มหน้าให้ หลังใหม่น่าจะโดนเยอะกว่านั้นค่ะ โหดโหดดิบดิบเถื่อนเถื่อนซาดิสนิดนิดนี่แหละที่เป็นหลงไหลโปรดปรานมาก การที่ผัวถวายบาทามันคือเรื่องปกติว่าซ่าน บอกแล้วไงอย่าไปคิดสงสารมันปากดีโพด แกเงียบเงียบไปก็คงไม่มีใครเขาอยากสนใจล่ะพูดเพื่ออะไรเหมือนร้อนนะ เด็กปกติทะเลาะเรื่องแย่งขนมของกินแต่ลูกแก่ทะเลาะเรื่องเล่นเกมมันเรื่องดีไหมล่ะเจริญล่ะมีแม่แบบนี้ เมื่อคืนโดนผัวจัดถึงกับน้ำตาซึมเลยวันนี้ปากดีซะแล้วหรือเป็นเรื่องธรรมดาของเขาจริงๆพ่อตบแม่ลูกโดนพ่อถีบธรรมดาธรรมดา ที่เขาสนใจก็คือลูกแตนเป็นผู้ชายแต่กรีดสนั่น เปลี่ยนสีเก่งเนาะถ้าเป็นตู่มาทำให้แบบนี้นะตู่ไม่ยอมเด็ดขาดเพราะตู่อายคนเขาเห็นกันทั้งบางและแล้วจะมาขอโทษแบบเงียบๆก็ไม่เอาเด้อ แตนร่างทองกลับมาแล้วเว้ยกลับมาเร็วจัดๆใจคอแก่จะไม่เว้นระยะให้ความสงสารของตู่เข้าไปได้เลยใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่าแตนต้องอดทนอย่าไปสนใจคนที่เขาไม่ชอบแตน เขาอาจจะไม่รู้จักตัวตนของแตนดีพอเชื่อผมสิแตนจ๋าถ้าเขารู้จักแตนดีจริงนะเขาไม่ใช่จะแค่ไม่ชอบเขาต้องเกลียดและตามด่าตามแช่งแตนแบบตูนี่แหละขอด่าต่อไปไม่รอแล้วนะ ทำปากดีลืมกำพืชตอนที่เกิดเรื่องใหม่ๆนางหน้าแห้งหน้าดำทำตาปิบๆน่าสงสาร ถ้าไม่มีคนใส่สบงไปอวยลูกของเถิกไว้จนเวอร์วังเชื่อเถอะค่ะต่อให้ลูกเถิกทะเลาะกันสามร้อยหกสิบห้าวันก็ไม่มีใครสนใจเข้าใจนะเถิกคนที่ไม่ปกติก็คือคนที่มานั่งไลฟ์สดหัวเราะกลบเกลื่อนแทนที่จะไลฟ์บอกว่าสอนลูกแล้วเตือนเตือนลูกแล้วจะดีกว่าไหม แม่ที่ดีเขาสอนลูกไม่ใช่ให้ท้ายลูก พ่อแม่รังแกฉันน่ะเคยได้ยินไหม ความรุนแรงซึมซับได้จากครอบครัวเป็นหลัก ลูกฉันสองคนไม่เคยทะเลาะกันนะ แตนจ๋าเพราะฉันสอนให้ลูกของฉันดูแลกันและกันอย่าหล่อนไม่ให้ทะเลาะกัน ก็จริงของนางอยู่หรอกพี่น้องทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติ ตอนเป็นเด็กเราก็ทะเลาะกับพี่กับน้องและแบ่งฝ่ายกันทีละทีมทีมละสองคนพอเปลี่ยนเรื่องก็ดีกันเหมือนเดิม พ่อแม่เป็นตัวอย่างให้ลูกของมันได้เห็นมันก็เลยปกติไงโรคจิต และนี่ก็คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดแล้วในสามโลกน่าชื่นอกตุ่มในคลิปนั้นสีหน้าท่าทางของแตนไม่ได้บ่งบอกถึงความสุขความหรรษาแต่อย่างใดเลยนะ แตนมีท่าทางหวาดกลัววิตกกังวล สีหน้าของแตนมันออกมาแบบนั้นและบ่งบอกจากภาษากายนะแตน ขนาดว่าเป็นเวลามืดๆค่ำๆมันยังออกมาชัดขนาดนี้แปนเอ๋ยแปนจะหลอก เอฟ ซี ของแปนกับพวยได้แปนหลอกใครๆทั้งโลกได้แต่แปนหลอกตัวเองไม่ได้นะรู้ไหม แปนจะแถลงอะไรยังไงก็ย่อมที่จะทำได้เอาที่แปนสบายใจ และแปนกับพวยทุกวันนี้ก็เล่นละครสอนละครให้โลกดูอยู่ตลอดนี่นาจะออกมาทำหน้าระลื่นหัวเราะแคนๆแบบที่แปนทำบ่อยๆก็ไม่มีใครเขาจะยัดข้อหาอะไรให้แปนหรอกนะแต่สิ่งที่แปนเจอก็คือสิ่งเดียวที่แปนเป็นคนที่รู้เองทั้งหมดแบกเองทั้งหมด เอฟ ซี ของแปนหรือพวกของเราตรงนี้ไม่มีใครรับรู้ความรู้สึกนั้น และรับมันแทนแปนได้นะ ความสุขของแปนมันจะฉาบฉวยหรือมันจะเป็นความสุขสุดลิ่มทิ่มประตูไม่มีใครบนโลกใบนี้จะรับรู้มันได้นอกจากแปนสีคนเดียวนะจ๊ะ สงสารตัวเองบ้างก็ดีนะเวลาตายเราตายไปคนเดียวไอ้พวยมันไม่กระโดดเข้ากองไฟตายไปกับเรานะ ให้รู้ไว้ด้วยนะรู้อย่าง อยากเห็นมันโดนผัวโบกกลางไลฟ์สด แบบจะจะจังเลย น่าชื่นอกตุ่ม ลูกมันก็เอาอย่างมาจากพ่อแม่ของมันนั่นแหละ คงเห็นตัวอย่างมาจนชินก็เลยทำตาม แป๋นคงชาชินกับเรื่องพวกนี้ เพราะเมื่อคืนก็โดนพวยจัดไปหนึ่งดอก แป๋นเลยบอกว่าลูกๆทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติ แป๋นเอ๋ยคำพูดมันประดิษฐ์ประดอยได้นะ แต่แววตาของมัน หลอกกันไม่ได้ว่าลึกๆแล้ว แป๋นดูหลอนๆกลัวจนจิตตกเลยแหละ